สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Vampire Survivor นะครับ ในคลิปนี้จะมาพาไปปลดล็อกตัวละครลับตัวใหม่จาก patch ก่อน ก่อน patch นี้ patch หนึ่งนะครับ เนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปก็เลย เกิดว่าเหลื่อม patch นะครับ patch ล่าสุดจะไม่ใช่ตัวนี้แล้ว มันจะมีตัวมาเพิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยว อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปไลฟ์กันดู ตัวนี้นะครับให้ปลดล็อกได้จาก ด่าน Bone Zone นะครับ แนะนำให้เอา Red Dead ไปนะครับ เพราะว่าตำแหน่งที่ปลดล็อกนี่ไกลมากๆ ไกลไกลแบบสุดลูกหูลูกตาเลย Red Dead ก็จะวิ่งได้เร็วกว่านะครับ เน้นเน้นวิ่งไม่ได้มาเล่นให้จบเนาะ เน้นวิ่งนะครับ เพื่อจะไปปลดล็อก ด่านก็จะเป็นด่าน Bone Zone ด่านนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมตัดไป เป็นไลฟ์ย้อนหลังของผมนะครับเหมือนเดิม ให้ดูว่าวิ่งไปถึงไหนนะครับ แล้วเจอกันตรงนั้นครับ มาที่ไลฟ์ย้อนหลังของผมนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ ให้วิ่งนะครับ ขึ้นไปข้างบน จากจุดที่เราเกิดแถวๆตรงกลางนะครับ ให้วิ่งไปข้างบนแล้วเลย เลยไอ้แหวนสี สีเงินเนี่ยไอ้ Silver Ring นะครับ เลย Silver Ring ขึ้นไปอีกนะ ค่อนข้างจะไกลอยู่นะ แล้วคุณจะเจอวงที่เป็นดอกไม้ ให้ยืนในนั้นน่ะ ยืนตรงกลางในนั้นนะครับ ในวงจนกว่าจะมีเสียง จนกว่าวงดอกไม้จะหายไป แล้วมีเสียงเหมือนปลดล็อกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเร่งไปที่ตรงจุดนั้นนะเนี่ยเจอแล้ว นี่นะครับ มันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้ไปอยู่ในวงนะครับ อยู่ไปเรื่อยๆเนี่ย อยู่ตรงกลางไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าวงดอกไม้จะหายไปนะครับ เนี่ยพอหายไปปุ๊บ มันจะมีเสียง ปลดล็อกด้วย นั่นแปลว่าเราได้ตัวละครแล้ว ก็ออกออกจากเกมตรงนี้ได้เลยนะครับ ออกจากเกมได้เลย แล้วก็จะไปเจอตัวละครอยู่ที่หน้าสตาร์ทให้ปลดล็อกตามนี้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกใช้เงินปกตินะครับในการ unlock ก็เท่านี้ครับสำหรับการปลดล็อกตัวละครลับเกมนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ